ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็ไม่รู้จะ อัดคลิปอะไรให้ดูนะ ก็ ก่อนหน้านี้ที่ผมมาถ่ายดักแด้ ดักแด้ที่แบบใหญ่นะครับ ของตะลานตะลานยักษ์นะ ผมก็ วันนี้เพิ่งจะเห็นนะครับ เพราะว่าเมื่อวานก่อนผมก็ดู แต่แต่ก็ยังมีดักแด้ใหญ่อยู่นะ ซึ่งวันนี้ผมก็เจอแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ตรงกลางจอเลยนี่ มีหลายตัวอยู่นะ ชัก ชัก ชักมีความรู้สึกว่า ชักชอบ ชักชอบตะลานเหมือนกันนะ คือเห็นเขาตัวใหญ่ๆแล้วมันดูแบบ เออ โอเคอะแบบดูง่าย ไม่ ดูไม่ลำบากอะ สำหรับคนที่เป็นมือใหม่แล้วอยากเลี้ยงมดนะ แนะนำนะครับ มดตะลานนะ มดตะลานต่างๆนะ แต่ถ้าเกิดว่าได้ตะลานยักษ์ ก็ ดีใจด้วยนะครับ เพราะว่า มันตัวค่อนข้างใหญ่หน่อยนะ ตะลานตัวนี้นะครับ ก็เป็นตะลานที่ ผมจับได้มาวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะ ยี่สิบเอ็ด เมษายนจะมีอยู่ประมาณ สามรัง สามรัง อ่า ใช่ ก็คือรังนู้นด้วยนะ นี่รังนี้ด้วย ตะลานป้องขี้เถ้านะ แล้วก็ อ่า แล้วก็รังนี้ รังที่อยู่ปูนปลาสเตอร์นะครับ นี่ รู้สึกว่ารังเขาจะชื้นเกินไปนะ สงสัยจะต้องเจาะ เจาะรูเพิ่ม ดูอาจจะน้อยไปนะครับ ก็เลี้ยงมดนะครับก็ ต้องคำนึงถึงเรื่อง การระบายอากาศด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ เหมือนใส่น้ำเข้าไปเยอะด้วยแหละไอ้ที่ ช่องใส่น้ำนะครับ เอ๊ะอยู่ไหนอันนี้ เนี่ยผมก็ทำช่องใส่น้ำอยู่ตรงนี้นะ ใส่น้ำเยอะไปด้วยนะครับทำให้รังชื้นนะ ก็ รังชื้นแล้วมันมีไอน้ำเกาะอยู่ ซึ่งผมว่ามันก็น่าจะ ชื้นเกินไปนะ ถ้าเลี้ยงแบบนี้จะดีกว่านะครับ ผมว่ายังไงเลี้ยงแบบนี้ก็ดีที่สุด หรือก็ จะเป็นรังที่เป็นปูน อ่า แต่มีช่องระบายอากาศใหญ่ๆหน่อยก็โอเคนะครับ กล้องของผมไม่สามารถ ซูมเข้าไปใกล้ๆได้นะ มันได้แค่นี้เพราะเกิดเข้าใกล้กว่านี้มันก็จะไม่ชัดนะครับ การให้หนอนนกนะครับผมก็จะตัดครึ่งนะ ตัดตัว ของหนอนนกครึ่งหนึ่งนะครับเพราะว่า มดพวกนี้ผมเคยปล่อยหนอนนกไว้ก็อยู่อย่างนั้นนะเขาไม่สามารถ ฆ่า หนอนนกได้นะ แต่แปลกนะครับเขาสามารถฉีกไอ้ตรงท่อนท่อนของ ที่เป็นปล้องๆอ่ะ สามารถฉีกได้นะ มีรังของหนึ่ง มีรังอยู่รังหนึ่งผมฉีกได้นะ ฉีกเป็นชิ้นๆเล็กๆเลย แต่ว่าไม่สามารถฆ่ามดหนอนนกไอ้หนอนนกได้นะครับ ก็ไม่รู้ว่า <laughs> ยังไงนะ ถ้าปล่อยตัวเป็นๆไปมันก็เดินเล่นรอบแล้วก็ไปอยู่ใต้ทรายนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดู ไข่กันนะ โอ้ภาพไม่ชัด โอ้ภาพไม่ได้เรื่องเลยนะครับ ก็คงอาจจะต้องดูแค่นี้ ก็มดตะลานก็จะดูไข่ ได้ง่ายๆนะ อย่างรังนี้ผมก็ไว้ในนี้นานแล้วนะครับ หลอดก็จะไม่สกปรกไม่อะไรนะ ก็สามารถดู ดูดักแด้ดูไข่เขาได้สบายๆนะ ดูตัวอ่อนเขาง่ายๆเลยนะ ไม่เหมือนกับพวกมด สายล่านะครับ สายแบบ เอาตัว หนอนนกใส่เข้าไปแล้วสามารถฆ่าเองได้นะครับ ก็คืออย่าง หนามคู่กับกระโดดนะครับ ก็คือใส่เข้าไปทั้งตัวแบบเป็นๆเขาก็ฆ่า แต่ผมก็ไม่อยากใช้คำว่า ดูแล้วมีแบบความสะใจหรืออะไรนะ เพราะว่า อ่า มันจะดูกลายเป็นการเหมือน เรียกอะไรอะ ทารุณ นะครับ ก็เหมือนกับว่า อ่า มดนักล่า ไม่อยากพูดว่ามดนักล่าเหมือนกันนะ เพราะว่า จากที่ฟังขับเฮามาเหมือนเขา เขาจะเหมือนไม่ค่อย ไม่ค่อยใช้คำนี้กันนะครับ มดนักล่า แต่ว่า คนที่เลี้ยงส่วนใหญ่เขาก็จะมาเหมือนมาพูดกันเองนะ มดที่จริงมันก็ล่าทุกลูกทุกอันนะครับ แต่ว่า มันก็กิน มันก็กิน อ่าเขาเรียกอะไร แมลงกินสัตว์อื่น แต่เขาจะเหมือนกับว่า อ่า อืม ยังไงอธิบายไม่ค่อยถูก อย่างมดอาร์ army ant อย่างเงี้ย เออ อย่างเงี้ยผมว่าน่าจะเรียกว่ามดนักล่าได้ เพราะว่าเขาเหมือนเขาล่าจริงๆนะครับ คือ ออกไปหาแบบ สัตว์ที่ดูสารคดีนะ เขาออกไป ไปจับ คืออะไรเจอ เจออะไรก็กินหมดอะ แต่แบบพวกนี้เขาส่วนใหญ่เขาจะกินซากนะครับ คือเหมือนสัตว์ตายใหม่ๆเขาก็จะไปกิน หนามคู่ของผมที่บริเวณหน้าบ้านนะ คือตามธรรมชาติเขาไม่ได้ล่าแบบว่า ไม่ได้ไปฆ่าแมลงหรืออะไรเลยนะครับ ที่ผมเห็นคือ เขาไปเอาซากมานะครับ ผมก็ไปสังเกตดูเหมือนกัน แต่ว่าบางครั้งเนี่ยผม ไม่ได้เอาโทรศัพท์ติดตัวตลอดนะ บางทีผมจะมาถ่ายปุ๊บ อ้าว เข้าไปในรังละ เข้าไปในรังแบบที่ธรรมชาติของเขานะ ผมก็แบบอยากจะ ถ่ายแบบเหมือนเป็นสารคดีเล็กๆนะ แต่ก็ทำไม่ได้สักทีนะครับ ก็โอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ น่าจะดูมดตะลานยักษ์แบบ สะใจนะ เพราะว่า ค่อนข้างนานนิดนึง กลัวจะเบื่อ อ่าหนามคู่กันนะครับ ก็เลยเปลี่ยนมา ให้ดูมดชนิดอื่นบ้างนะ ป้องขี้เถ้าก็เพิ่งถ่ายไปนะครับ เดี๋ยวผมจะบันทึกภาพไปด้วยนะ เดี๋ยวขอบันทึกภาพไปแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวจะจบคลิปละ ผมว่าแสงกำลังดีเลยนะ ผมก็ใช้การถ่ายไปด้วยแล้วก็ถ่ายวิดีโอไปด้วยแล้วก็ถ่ายรูป อ่า ไปด้วยนะครับในในโปรแกรมเดียวกันเลยนะ โอเคครับสำหรับคืนนี้นะครับก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็คงจะมีแค่คลิปเดียวนะครับผมแล้วก็พรุ่งนี้เรามาลุ้นกันว่า ผมจะอยากดูอะไรนะครับ ฝันดีนะครับ สวัสดีครับ